หนึ่งในสามทหารเสือพระนเรศ ทหารเอกคู่พระทัย ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล พระสหายคนสนิท คาดผ้าปิดตา ขี่ม้าถือดาบ ไร้เสื้อเกราะ ท่ามกลางสนามรบผู้กล้า ไล่ล่าข้าศึก ให้เหิมฮึกพุ่งรบฆ่าฟัน ตำนานของผู้กล้าเจ้าพระยาสุรสีห์ พิษณุวาธิราช เจ้าแห่งเมืองพิษณุโลก เปิดตำนานหนึ่งในสามทหารเสือคู่พระทัย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช วีรบุรุษกอบกู้แผ่นดิน คืนสู่ถิ่นอโยธยา ช่วยรบเคียงบ่าเคียงไหล มหาราชผู้กอบกู้เอกราชจากพม่า คืนสู่แผ่นดิน ในบรรดาสามทหารเสือของพระนเรศวร ถ้าพูดถึงความเก่งกล้าการศึกอาจไม่มีใครเป็นรองใคร แต่ถ้าพิจารณาอุปนิสัย ขณะที่พระราชมนูออกไปในทางสุขุมคัมภีรภาพ พระยาศรีไสยนรงค์แฝงแววดี ดุเดือดบ้าบิน พระยาชัยบุรีกลับมีคุณสมบัติต่างขั้วทั้งสองอยู่ในคนคนเดียวกัน เมื่อพระนเรศวรเสด็จจากการเป็นเชลยศึกที่หงสาวดี จึงต้องใช้สายเลือดใหม่ เฟ้นหานักรบวัยฉกรรจ์มาเป็นทหารคู่พระทัย ประกอบด้วยพระราชมนู พระศรีไสยนรงค์หรือพระศรีธรรมรัตน์และพระชัยบุรี ปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ เมื่อครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จขึ้นดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราชเมืองพิษณุโลก พระองค์ทรงเกณฑ์บุตรหลานข้าราชการและเยาวชน รุ่นราวคราวเดียวกับพระองค์มาทำการฝึก และทรงค้นหาคนดีมีฝีมือไว้ใช้ในราชการ พระชัยบุรีและพระศรีธมรัตน์สองทหารเอกรุ่นแรก ได้ถูกเรียกตัวเพื่อสนองพระเดชพระคุณ ช่วยราชการเมืองพิษณุโลก ด้วยการศึกษายุทธศาสตร์ พิชัยสงครามรูปแบบใหม่ เป็นกำลังสำคัญในการเข้าร่วมฝึกครั้งนั้น ต่อมาพระชัยบุรีได้ทำการรบปราบปรามโจรผู้ร้ายที่ชุกชุม จนราบคาบ และทำศึกป้องกันการรุกรานจากเขมรของพญาละแวกในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อย ยี่สิบสอง ตลอดจนการทำสงครามกับพม่าอีกหลายครั้ง ครั้งสำคัญคือการชนช้างกับนันทสุ ขุนทหารพม่าแบบตัวต่อตัว พระชัยบุรีขี่ช้างพายปืนพระราม ถูกง้าวนันทสุฟันข้อนิ้ว พระชัยบุรีขาด แต่ช้างพายปืนพระรามกำลังมากกว่าช้างนันทสุจึงแล่นหนีไป ชื่อของพระชัยบุรีปรากฏขึ้นครั้งแรกในศึกเขมร เมื่อปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า พญาละแวกแห่งเขมรได้ส่งพระทศราชา คุมทหาร ห้าพัน นาย ยกมาตีเมืองนครราชสีมา พระนเรศวรซึ่งในยามนั้นทรงดำรงตำแหน่งมหาอุปราช ได้เสด็จนำไพร่พล สามพัน นายไปรับศึก และให้พระชัยบุรีคุมพลม้า ห้าร้อย นายเป็นกองหน้า ทั้งสองได้นำไพร่พลเข้าตีกองหน้าของฝ่ายเขมรจนแตกพ่าย ไปถึงกองหลวง ทำให้ข้าศึกเสียกระบวนทัพ และถูกทัพของพระนเรศวรโจมตีจนแตกพ่ายยับเยิน หลังจากสมเด็จพระนเรศวรประกาศอิสรภาพแล้ว พระชัยบุรีกับพระศรีธมรรัตน์ก็ได้สร้างผลงานอีกครั้ง โดยการนำกองทหารเข้าโจมตีกองทัพของนันทสุกับราชสงคราม จำนวน หนึ่งหมื่น นาย ที่ยกทัพมาตั้งค่ายอยู่ที่กำแพงเพชร จนแตกพ่ายยับเยินไป นอกจากการรบทั้งสองครั้ง พระชัยบุรียังได้ตามเสด็จพระนเรศวรและพระเอกาทศรสทำสงครามกับหงสาวดีอีกหลายครั้ง จนได้เลื่อนยศเป็นพระยาชัยบูรณ์และภายหลังได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าพระยาสุรสีห์ครองเมืองพิษณุโลก อันเป็นหัวเมืองเอกของฝ่ายเหนือ ซึ่งภายหลังจากได้เลื่อนยศแล้ว เจ้าพระยาสุรสีห์อดีตพระชัยบุรีก็ยังมีบทบาทในการนำกองทหารจำนวนหนึ่ง ร่วมกับพระยารามเดโช รับพระบัญชาสมเด็จพระนเรศวร เดินทางไปห้ามปรามทัพล้านช้าง มิให้ยกทัพเข้าตีล้านนา ซึ่งในเวลานั้นเป็นประเทศราชของอโยธยา โดยทางฝ่ายล้านช้างก็เกรงขามในพระบรมเดชานุภาพของสมเด็จพระนเรศวร จนยอมถอยทัพกลับแต่โดยดี สมเด็จพระนเรศวรมหาราชขึ้นครองราชย์ในปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม พระชัยบุรีเลื่อนขึ้นเป็นเจ้าพระยาสุรสีห์พิษณุวาธิราช เจ้าเมืองพิษณุโลก คุณความดีของพระชัยบุรีเป็นที่ประจักษ์มีศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมทหารคู่พระทัยทั้งสองพระองค์ ยืนตระหง่านหน้าศาลภายในพระราชวังจันทร์ เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนที่ศรัทธาเสมอมา